โอเคครับ วันนี้ก็ข้าวผัดกะปิ หมูกรอบพริกสดอย่างนี้ นี่ครับยังไม่ได้ปรุงเดี๋ยวเติมน้ำหน่อย น้ำไปนิดนึงครับข้าวจะได้นุ่ม
แม่
นะครับข้าวจะได้นุ่มนะครับอ่า
รอของเราด้วย
หนึ่งอย่าง
รอด้วย
อันนี้ก็รสดีนะครับ
ป้าป๋าอันนี้คืออะไร
หยิบหยิบมือ
คืออะไรแม่อันนี้
อันนี้ก็ น้ำตาลไปหน่อยเอ้ยโอ้ย
ป๋าคืออะไร
ของอร่อยมักจะต้องหกนะครับน้ำมันหอยไปนิดนึงน้ำปลาไปหน่อยโอเคครับ นี่ก็ผัดกันได้เลย
เหรอ
ตากล้องตากล้องฉุนหน่อยนะครับ วันนี้ตากล้องอาจจะฉุนนิดนึงครับ
ตะกล้องที่ไหนแม่
อืม
แม่ไม่ใช่ตะกล้องแล้วมือขายกล้องให้หน่อยแม่
เพื่อ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทำไมกินมันเหมือนน้ำอ่ะตกลงกล้องให้ดมเลย
ป้าหลง
อื้อหือโอเคครับ อร่อยน้ำปลาหน่อยนะครับ
เอ้ยเอา
หอมกะปิ
แม่ม่วง
โอเค ปิดได้ ข้าวผัดกะปิพริกสด วันนี้พ่อครัวทำเองนะครับ ฉุนหน่อยนะครับ เพราะว่าหอมหอม โอเค หอมเสิร์ฟ
ป๊าป๋านี่คืออะไรป๊าป๋านี่คืออะไร
ทำกับข้าวครับ
ป๊าป๋านี่ ป๊าป๋านี่คืออะไร
กับข้าวครับ
ป๊า
ครับ
นี่คืออะไร
กับข้าวครับ อ่า โอเค
อันนี้คืออะไร
พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวนะครับ
ป๋านี่คืออะไรป๋านี่คืออะไรป๋านี่คืออะไรป๋า
ครับอันนี้กับข้าวครับ
ป๋าอันนี้คืออะไร
กับข้าวครับ กับข้าวครับ
ป๋าป๋าอันนี้คืออะไร
อ่า เดี๋ยวรอก่อนนะครับอ่า นี่ครับ รอสักครู่นะครับ
วันนี้คืออะไร
ไม่ใช่อะไร
วันนี้คืออะไร
ไม่
กับข้าวครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่
อะไรที่ที่ลองที่ครับที่ตั้งกล้องครับ
อันนี้อันอันนี้คืออัน อันนี้คืออะไร
ก็ที่ตั้งกล้องไงลูก หันอะไรคะ
แตงกวา กินกับ พร้อมเสิร์ฟนะครับทำเอง
ชิมค่ะ
ทำเองต้องชิมเองครับ อื้อหือนึกว่าภัตตาคาร อร่อยจริง ๆ เยี่ยมครับ เยี่ยม อีกคำหนึ่งครับ เพื่อความชัวร์โอ้โห สุดยอด
เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งเข้าปากค่ะ
อื้อหือ
เอาปลาลูกปลา
อื้อหือนี่ภัตตาคารไหนครับเนี่ย อร่อยจริงๆ เยี่ยมครับ พบกับเมนูถัดไป วันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ
ขอชิมขอชิมหน่อย
โอเคครับ
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
อืมให้พูดกิน
เผ็ดไหม
เป็นยัง
หวานมากเลยค่ะ
พูดกินเลยครับ
อีกอะมึงชนะ